แล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะฮะก็มาลงแรงกันเช่นเคยนะฮะโอ้โห น้ำตาล่วงลินนะฮะเจอดิวิชั่น1อันดับ443นะครับ มา วันนี้เราจะมาเล่นแบบว่าแทงตัดหลังกันนะครับทุกคน มาหลังจากที่ผมได้โม้ไว้เมื่อ2คลิปก่อนนะครับ คู่แข่งมาในแผน 4-2-2-2 นะหน้าเอ็มบัปเป้คู่ลูมินิเก้ครับกลางลุกเรเบรี่ฝั่งซ้าย กลางคู่เมสซี่นะครับกองกลางคิมมิกกลางรับ วีเอล่าเฮ้ยแผนนี้มันเหมือน อะไรนะ เบอร์นาร์ดเดนิสเบอร์นาร์ดปะ ช่อง YouTube เขาอะที่ว่า โคตรโหดนะทุกคนนะเนี่ยดูดิเซนเตอร์มีโทมิยาสุด้วยอาราโคก็มีนะเฮ้ยเขาจัดแผนแบบว่าพยายามจัดนักเตะให้ตรงกับเบอร์นาร์ดนะครับทุกคนนะโอ้จันนาจะโอ้โหเกินไป โหดเกิน แบบว่า นักเตะดี ต้องมีฝีมือโหดด้วยนะครับโหโหดจริงโหดจริงทุกคน จัดเหมือนกันเลยของเราก็มาใน5-2-3นะครับ <laughs> แน่นอน วันนี้เราจะมาเล่นเกมรับกันนะครับเราจะไม่เล่นต่อบอลสู้นะเพราะว่า ยังไงเราก็สู้ไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> สู้ได้ยังไงล่ะอันดับ400นะเขาขึ้นไปขนาดนั้นน่ะเขาต้องโหดชิบหายแล้วทุกคน มาเดี๋ยวเล่นแทงตัดหลังอย่างเดียวเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะสาธิต ที่การทำแทงตัดหลังให้นะแต่ว่าผมยังไม่ช่ำชองนะครับทุกคน ก็เล่นแบบเล่นพอได้นะแต่ยังไม่ได้โหดมากเพราะว่าเพิ่งเล่นได้แค่นี่แหละก็เพิ่งเอามาเล่นนี่แหละ อีโตนะครับเล่นเกมรับแบบใจเย็นๆนะครับแล้ว double touch มายิงลูกนี้เรียบร้อยไหมโอ้โหเนี่ยเมสซี่เป็นไง นี่กลางรุกมันต้องแบบนี้ทุกคนมันต้องคือตัวมันต้องโหดๆแบบนี้นะ เอาตัวช้าๆเต่าๆมาไม่ได้นะครับทุกคนยิงต้องคมยิงต้องแรงนะครับมีความคล่องแบบเมสซี่ลงตัวที่สุดแล้วผมว่านะผมไม่มีหรอก แล้วมาที่เปดี้ครับเปดี้พยายามไปสู่เส้นครับแล้วรอจังหวะนักเตะวิ่งแล้วแทงมาอย่างนี้เห็นไหมมันสวยงามมากเลยทุกคนแต่ว่าไปได้หรือเปล่าอเดมี่โอ้โหแม่ง3 รุม 1รุมกินโต๊ะ 3-4 ตัวนะฮะไม่เป็นไรเราเล่นเกมรับต่อนะครับ ปล่อยเขาบุกมา <laughs> แล้วจังหวะนี้ครับโรดี้ยืนใจเย็นอยู่กลางสนามอยู่คนเดียวนะครับรอช่วยดักอย่างนี้นั่นเองเราไม่รีบไม่รีบไม่รีบมา ออกมาที่จุนยะอิโตะครับหาเหลี่ยมไหนจะต้องมอง minimap แล้วก็ต้องมอง map ข้างในด้วยมันไม่ทันนะทุกคนนะ วาราน คืนมาที่กูตัวนะครับออกมาที่เบิร์น แดนเบิร์นนะครับมาที่เรนิลโดฮะเรนิลโดลองแทงมาสวยๆครับจังหวะนี้เปดี้อเดมี่วิ่งหน่อยแล้วแทงมาลูกนี้โอ้โหไม่ได้นะครับจังหวะมือผมยังช้าไปนิดนึงนะถ้ากดไวกว่านี้มัน ผมว่าสวยกว่านี้ ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการฝึกไปในตัวนะ แล้วมาเล่นเกมรับกันต่อนะเราไม่ต้องไปวิ่งไปแย่งเขาไอโตลงมาช่วยกันหน่อยช่วยโรดี้ครับเกมรับแบบใจเย็นเอาดิส่งตัวไหนผมดักอยู่ล่ะแล้วจ่ายมาลูกนี้ผมดักตัวกลางเอ้ยชิบหายแล้วเขาจ่ายมาแดนเบิร์นเคลียร์เท้าไปหน่อยเอ้ยอย่าเพิ่งฟาว โอ้ย คอตากุต้ามาที่วาราน ออกมาที่มาคินยอสออกมาที่เลนิวโด มาที่สวยงามครับ เราลุกไม่ได้นะครับเล่นเกมลุกไม่ได้เพราะว่าคู่แข่งโหดมากนะครับตัวนักเตะเขา ขยันวิ่งกันสุดๆไปเลย คอตากุต้าครับมาที่อีโตะ อีโตะครับ มันไม่ได้นะมันไม่ได้เหลี่ยมนะเราก็พยายามผมพยายามมองหาเหลี่ยมแล้วเหมือนว่าเขาจะรู้แล้วนะครับว่าเราเล่นแต่แทงตัดหลังนะครับ มันก็อาจจะน่ารำคาญหน่อยแต่ว่าถ้ามันเป็นประตูมันก็คือประโยชน์นะเปดี้รอเหลี่ยมอเดเยมี่วิ่งหน่อยแล้วแทงมาลูกนี้มันไม่วิ่งนะครับอเดเยมี่ไม่วิ่งนะคือมันยืนรอ แต่ถามว่า speed อเดเยมี่อะ speed จัดจ้านนะครับทุกคนแค่แบบมันจังหวะมันต้องได้นะ มาที่เรนิโดครับข้ามมาที่คอสตากุต้า คอสตากุต้าครับออกมา จุนยาอิโตะ อิโตะพลิกอเดเยมี่วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยเพื่อนวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยแล้วแทงมาสวยๆมาลูกนี้อเดเยมี่มาแล้วครับหลุดมาแล้วยังไงแบบอึกอึกอึกอักอึกอัก <laughs> โอ้โหแม่งนักเตะเขาบังคับโคตรดีว่ะทุกคน เกินไปแล้วเขาไม่เสียบอลกลางสนามให้เราเลยนะ โอ้ปิดเหลี่ยมโคตรดี จังหวะนี้โรดี้เอามาเน้นเกมรับนะครับบอกเลยเอ้ยเริ่มลนเริ่มลนจ่ายติดนะฮะ <laughs> ไม่เป็นไร เราก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ แพ้เอ้ยไม่ใช่แพ้แต้มก็ลดเยอะเสมอก็บวก คิดอะไรมากนะใช่ไหม จัดไปเอ็มบัปเป้นะฮะ ลงไป ปีกขวาเอ้าไม่ฟิตอีกชิบหายแล้ว จุนยาอิโตะลงมา เหมือนเดิมนะฮะ ผมไม่มีไอตัวปีกขวานะที่ว่าจ่าย true passing ดีๆแล้วก็ค่าพลังการจ่ายดีๆอ่ะยังหาไม่ได้นะครับ <sighs> เอ็มบัปเป้นะฮะ มาที่เบรดี้ แทงตัดหลังมาลูกนี้โอ้ยถึงหรือเปล่าเอ้ย วีเอล่านะครับ กลางรับโนหนึ่งของเกมนะฮะ โคตรน่ารำคาญตัวแม่งโคตรสูงใหญ่ทุกคน แล้วเขาเล่นต่อบอลนะครับไม่เป็นไรปล่อยเขาต่อมาฆ่าเวลาไปเราเล่นเกมรับนะครับ <laughs> เพราะว่าเล่นเกมรุกสู้ไม่ได้นะครับก็เลยต้องมาเล่นเกมรับแล้วยังไงลูกนี้ตรงกลางเขาว่างนะตรงกลางเขาว่างคิมิดไว้ไง คิมิดจะยึกไปไหนแล้วผมไม่เข้าสุดหรอกนะผมบังอยู่แล้วผมจะยึกใช่ไหมยึกใช่ไหมเอ้ยเคลียร์ออกไป อย่างนี้ดิโอ้โห จะมาหลอกกันได้ทำกันได้ลงคอแล้วอิโตะแทงมาลูกนี้เห็นไหม เขาบังคับมาดินี่ไว้เลยนะ ผมบอกให้เขา รู้ไต่เราแล้วไงเพราะว่าเราไม่ได้เล่นแบบอื่นเลยนะแต่ไม่เป็นไรเราก็จะยอมเราก็จะฝืนเล่นต่อไปเรื่อยๆนะฮะ เมสซี่ตรงกลางว่าไงคิมิดเอ้ยบาเป้เบอร์ทัสยิงโอ้โห พยายามยิงเร็วนะกูตัว ก็ยังช่วยเซฟไว้ได้นะโชคดีไป มาครับ ตอนที่คอตากุต้าครับตอนนี้เล่นเกมรับ2ขีดอิโตะลอง2ขีดดูโอ้โหจ่ายไม่ดีว่ะ โอ้โหอุตส่าห์เปิดหน้าเท้าดีแล้วนะบัปเป้วิ่งโฉบอย่างสวยเมื่อสักครู่ นักเตะเขาทำไมมันกันดีวะ มีการพอดเกมเกิดขึ้นนะฮะ กองกลาง2ตัวผมมองว่าเอาตัวที่แบบ คล่องๆหน่อยมีความเร็วหน่อยแล้วเล่นเกมรับดีๆนะตัวสูงใหญ่หน่อยก็ดีนะเป็นซาคาเรียแทนโทนี่โค้ดก็ได้นะ แล้วก็ยืนคู่โรดี้ก็ได้ ก็ได้อยู่ 4-2-2 ครับ long ball counter โคตรคือโคตรตึงอ่ะทุกคน บอกให้ ใครก็ได้มาเจอเขาอ่ะแบบ ตึงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอเขาสักครู่นะฮะ น่าจะมีการปรับแผนหรือว่าทำสมาธิกันนะฮะ <laughs> เจอแผนรถถังของเราเข้าไป ผมก็ไม่คิดนะว่าจะมาเจอแบบว่าอันดับ400นะก็กดมาผม กะอยากจะฝึกอยากจะได้แบบเจอแบบทีมแบบสูสีสูสีกันหน่อยให้ได้ฝึกหน่อยอันนี้แม่งมาเจอทีมตึงนะครับ ก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วนะโทนี่โค้ดลงมาเกมรับหน่อยเกมรับหน่อยโอ้โห มือถือก็อะไรเนี่ยแหลกๆนะครับโรดี้ เวียดลงมาแล้วเหรอเวียดแล้วโรดี้ตัดตรงนี้แหละเอ้ยไม่ฟาวนะครับ ถ้าเข้าไปโดนขาล้มนี่ก็เรียบร้อยนะแต่เอ็มบัปเป้โอ้ย เรียบร้อยฟาวนะครับเราได้ฟรีคิก คือกองหลังเขาแม่งแน่นแน่นแบบแน่นตับอ่ะทุกคน <laughs> ขอตากุต้าครับออกมาที่แดนเบิร์น ไม่เข้าผมก็ไม่ไปมาที่ <laughs> ออกมาที่เรนิลโด ฮะเอ้ยวนกระชากอ้าวเป็นเกมสวนนะครับ แล้วลงมาก่อน เอ้ยเขารีบจ่ายเกินไปนะโทนี่โค้ดแทงโอ้โหเราก็รีบจ่ายว่ะทุกคนมันลนแล้วนะทำอะไรไม่ถูกแล้วนะครับบอกเลยโทนี่โค้ดดักดักดักเอ้ยขาแข็งแล้วนะครับดักดักเปียโลว่าไงดัก <laughs> มาสิเอ้ยจ่ายติดโรดี้นะเกมรับเราต้องแน่นๆอย่างนี้อิโต้บัปเป้วิ่งหน่อยเพื่อนวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยแล้วแทงมาลูกนี้โอ้โหมาดินี่อุ้ยเขาก็โลกอยู่เหมือนกัน โอ้ยมาดินี่แม่งมันดักดีอะเมื่อกี้ ถ้าเป็นกองหลังตัวอื่นอาจจะดักไม่ได้ก็ได้นะ มา เอ้ยชิบหายแล้วหลุดว่ะแล้วโอ้ยจ่ายติดเอาโทนี่โค้ดตรงกลางว่าง โรดี้ครับรอจังหวะเข้าบอลอยู่รอจังหวะเข้าบอลเปียโลว่าไงยิงไกลหรือเปล่ายิงไกลหรือเปล่า เอ้ยพยายามหลบนะเราไม่ได้กดเข้าบอลนะเขาก็เลย ไม่ผ่านนะครับเลี้ยงไม่ไอ้ double touch ไม่ผ่านแทงมาลูกนี้โทนี่โค้ดโอ้โห จริงๆอ่ะเนี่ยเห็นไหมจังหวะเสียปุ๊บแล้วโดนสวนเลยนะเปียโลว่าไง เวียดจังหวะเดียวมาที่เอโต้ที่ยิงโอ้โหแม่งเซฟโอ้โห เอาแล้ว เกือบเป็นนัดคาราบาวครับเชลซีลิเวอร์นะโดนแบบสุดท้ายเลยนะ โอ้เอโต้อ่ะเฮ้ยจังหวะนี้มันต้องเข้าเลยนะโอ้เรียบร้อย ติดเซฟกูตัวแต่ก็ยังได้ลุ้นลูกเตะมุมอยู่นะ โอ้จังหวะนี้ แมตช์นี้โทนี่โค้ชพลาดไป2ลูกนะจ่ายบอลคืนให้เขาอะ ไม่ค่อยประทับใจนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยแก้กันไปแต่มันตื่นเต้นนะทุกคนนะ เจอทีมแบบอันดับต้นๆแล้วก็ท้ายเกมแล้วด้วย เปียโลเล็งอยู่นะฮะ เปียโลคอร์ดมาลูกนี้แล้วเคลียร์ดิอิโตะเคลียร์เอาจาน หายใจไม่ทั่วท้องเลยนะทุกคนนะ10 นาทีที่ผ่านมานะ <laughs> โอ้ เฮ้ยแต่ผมว่าเรามาถูกทางแล้วเล่นแบบ แทงตัดหลังอะถึงแม้ว่ามันอาจจะแบบว่า ไม่ได้ต่อบอลแบบเอ้ยเราก็ต่อบอลอยู่นะ แล้วก็ต่อออกปีกนะครับไม่ได้ต่อเข้ากลาง โหดูดิ ไม่โหดยังไงล่ะครับพี่โอ้ฝีมือโหดด้วย สุดๆไปเลย 4-2-2 นะครับลองบอลเคาน์เตอร์แผน meta นะ <sighs> โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ